สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวการ์ดนักฟุตบอลนะครับนะท่านใดที่ชื่นชอบการ์ดนักฟุตบอลอยากได้การ์ดฟุตบอลไปครอบครองก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะอ่ะสำหรับใบที่ทุกท่านกำลังชมอยู่นี่ครับที่เห็นตรงนี้ครับ <coughs> P.Evra ครับในสีเสื้อของทีมชาติฝรั่งเศสนั่นเองนี่เป็นพาดินี่รุ่นรุ่น Obsidian นะ Evra นะฮะซึ่งใบนี้ผมบอกเลยเป็นใบรันนะ รันทับห้าสิบนั่นเองฮะให้ผมให้ดูลายเซ็นก่อน Evra นี่เซ็นสวยงามนะครับทับห้าสิบนั่นเองนะครับนี่นี่นะทับห้าสิบนะฮะทับห้าสิบนะครับนี่นะนี่นะฮะทับห้าสิบนะสวยๆเลยแล้วใบนี้ครับเป็นชิ้นส่วนผ้า ในสีเสื้อของฝรั่งเศสนะครับ แล้วผมให้ดูว่าใบนี้เป็นใบอะไรนี่ฮะผ้านี่ครับ Match-worn นี่ Match-worn นะ Match-worn ก็คือเป็นผ้าที่นักเตะครับใช้ในการลงแข่งจริงแต่อย่างที่บอกครับพานินี่เอ่อไม่ได้บอกในเรื่องของรายละเอียดเนาะว่าใส่ในแมตช์ไหนนะครับหรือในนัดไหนนะแต่ผ้านี่ฮะสีขาวๆใช่ไหมขาวๆเออขาวๆขออภัยขาวๆเนี่ยนักเตะใส่ลงแข่งเลยนะครับนะก็ถือเป็นอีกหนึ่งใบนะที่เป็น Match-worn แล้วก็เป็นลายเซ็นของนักเตะด้วยนะแต่อาจจะแบบไม่ได้มีลวดลายอะไรสวยๆสักเท่าไหร่นะเออแต่ถ้ามันมีแบบเป็นลายไหมจะติดเบอร์สักนิดนึงหรือติดโลโก้หรือติดตาทีมชาติก็น่าจะแบบว้าวกว่านี้เนาะนะฮะนี่แต่ก็ถือว่าเป็น Match-worn นะฮะที่นักเตะใช้ลงแข่งจริงๆนะครับนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับท่านใดที่ชื่นชอบก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับนะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ